สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับคลิปนี้เป็นการคาดการณ์ซะส่วนใหญ่นะซึ่งตัวละครที่กำลังจะมาเนี่ยเอากันตรงๆก่อนเนื่องจากว่าวันนี้มันเปลี่ยน challenge แล้วก็ผมให้ข้อสังเกตกันละกัน challenge เนี่ยมันอยู่แค่4วันหมายความว่าวันศุกร์นี้มันจะเปลี่ยน challenge เอาล่ะ ที่มันเปลี่ยนเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มอันนี้เรียกว่าคาดการณ์จากเอาประสบการณ์ของปีที่แล้วหรือก่อนหน้านี้ที่เคยเล่นแล้วกันอันดับแรกเอาให้ดู challenge ก่อนครับอันนี้เป็น challenge ของด่านคุก Impel Down ชัดเจนมาก Impel Down ดังนั้นหมายความว่าตัวละครที่มันกำลังจะมาน่าจะเป็นธีมที่อยู่ในคุกนั้นเอาละทีนี้เราก็มาแยกฝ่ายก่อนนะครับเฮ้ยแล้วมีตัวไหนบ้างและจะเป็นตัวละครอะไรจะเป็นแนวไหนเนาะผมแยกก่อนว่าจะมี1คือ3ดาวครับ2 4ดาวครับ4ดาวก็คือจะมาหลังจากอัศวินนภานั่นแหละไปแล้วก็จะมีตัวใหม่เข้ามานะจะเป็น4ดาว step ที่2นะก็คือรอบ2นั่นแหละแล้วก็ในส่วนของ3ดาวนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวละครอะไรเนาะซึ่งแน่นอนว่ามันมาแนวนี้แล้วอ่ะเหมือนกับปีที่แล้วอ่ะก็ถ้าเป็นอาราบัสต้าน้องพยูน3ดาวเข้า อันนี้คือเฉลี่ยนะอันนี้หมายความว่ามันเป็นด่านนี้มาก็น่าจะ Impel Down แต่ว่าตัวละครไหนกี่ดาวเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันถือว่าคาดการณ์ตัวละครกันเล่นๆโอเคเกิดละเดี๋ยวเราแบ่งแยกฝ่ายก่อนนะฮะฝ่ายแรกคือกลุ่มหนวดดำครับซึ่งกลุ่มหนวดดำเนี่ยเราจะได้ตัวละครจากในคุกเนี้ยแทบทั้งหมดเลยถูกป่ะแทบนะไม่ใช่ทุกตัวแค่บางตัวซึ่งบางตัวก็มีอยู่แล้วใช่ป่ะ เนี่ยเราจะได้จากตรงนี้ อันนี้คืออันแรกแล้วแล้วก็จะได้ชิริวจากที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือกลุ่มแรกนะตัวอะไรวะตัวอะไรยังไม่มานะโอเคต่อเลยอันดับต่อมาคือกลุ่มฝ่ายพระเอกบ้างเมื่อกี้ฝ่ายร้ายเนาะอันนี้ฝ่ายดีครับแต่ว่าเราเว้นคอกโคไดเพราะคอกโคไดเนี่ยร่างนี้เรามีแล้วอินาซึมะมีแล้ว จินเบ ไหมจินเบ ส่วน อีวานนี่มันมานานแล้วนะครับแต่ถามว่าจะมาตัวที่2ได้ไหมก็เป็นไปได้เพราะตัวแรกมันมานานจัดๆหมายความว่ามีสิทธิ์แล้วกันเรียกว่ามีสิทธิ์เนาะจินเบไหม อีวานไหม อันนี้คืออีกกลุ่มหนึ่งเนาะอันนี้ก็ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับในส่วนของคนคุม Impel Down ซึ่งตัวละครที่อยากให้มาแหมไม่น่าถามปะจะเอาใส่แว่นหรือว่าปิดตาดีล่ะ <laughs> โอเคอันนี้ยังไม่รวมกับตัวละครที่เป็นกีกี้ของมันนะไอคนตัวละครคุมคุกอ่ะไอที่เป็นสัตว์คุ้มอ่ะสัตว์คุ้ม4ตัวนั่นแหละไอตัวน่ารักน่ารักอ่ะนั่นแหละก็ถือว่าเอามาให้ดูเป็นคร่าวๆแล้วกันสำหรับตัวละครที่มีสิทธิ์จะมาในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าไม่เกินเราน่าจะได้เห็นกันแล้วเนาะกับทีม Impel Down นั่นเองส่วนเพื่อนๆคิดว่าเป็นตัวละครไหนก็สามารถคอมเมนต์คุยกันเล่นๆได้นะผมว่ามันน่าจะอยู่ในมุมนี้แหละประมาณนี้แหละมีไม่มากกว่านี้หรอก